มากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิควิธีในของการเล่นการต่อบอลนะผมต่อบอลยังไงให้สวยงามแล้วก็ทำสกอร์ได้ด้วยนะครับผมการเล่นแบบนี้เนี่ยผมใช้ได้กับทุก Play Style เลยเนี่ยผมเพียงแค่ว่าให้ทุกคนเนี่ยเอาวิธีการเล่นประมาณนี้ไปปรับใช้กับทีมของตัวเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Quick Counter ก็ใช้ได้ผมหรือว่าจะเป็น Position Game ก็ใช้ได้นะครับรวมไปถึง Long Ball Counter Long Ball นะครับหรือว่า Out Wide ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมเดี๋ยววันนี้มาดูเทคนิควิธีการเล่นที่ Channel ประยุกต์ใช้เอานะผมแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เล่น Quick Counter เนี่ยผมก็คือเล่นสวนกลับนั่นแหละนะครับ หลักๆเลยก็ เราต้องใช้สติในการเล่นนะผมแล้วก็กลวิธีนี่ครับผมแมตช์นี้ไม่ได้แบบเจอของหมูหมูนะครับผมก็เจอกับอดีตดีหนึ่งรวมไปถึงตัวนักเตะของเขาเรียกได้ว่ามีแต่ตัว top ๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะจัดการเขาได้ไหมนะครับผม การเล่นต่อบอลนะผมก็คือการมองถึงตัวนักเตะของเราว่าตำแหน่งไหนว่างบ้างในการชิ่งกันนั่นเองเนี่ยผม มันก็จะเป็นในลักษณะที่แบบเราต้องใจเย็นในการจ่ายด้วยเนี่ยผมอย่างจังหวะนี้ครับจ่ายมาให้กับโมดิตครับ แล้วตัดมาที่จังหวะนี้เก็บได้ครับเก็บได้จ่ายขึ้นหน้าครับแล้วมองเลยครับว่าตัวไหนบ้างอย่างจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ว่างแล้วลองกดดูไกลๆก็ได้ครับแต่ว่าจังหวะนี้โดนสกัดก่อนเนี่ยเพราะว่ายังมีตัวที่แบบเข้าถึงเอ็มบัปเป้อยู่นะครับผม เกมรับเหมือนเดิมครับทุกคนวิ่งตรงลงนะครับวิ่งหน้าตั้งลง ลองดูนะผมว่าถ้ามีจังหวะแบบนี้เนี่ยผมถ้าเขาวนไปวนมาแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับถ้าวิ่ง เฉียงกลับเนี่ยผมแล้วก็ แน่นอนว่าเขาต้องมาเปิดบอลแน่นอนครับนี่เราก็ดักแบบนี้เลยครับ พอดักได้ก็สวนขึ้นมาครับ แต่สวนในที่นี้จะไม่ได้แบบเติมเร็วนะทุกคนสังเกตจังหวะนี้เนี่ยผมจะมีอยู่2ช่องทางก็คือจ่ายให้กับ ฝั่งเอ็มบัปเป้ก็ได้แต่จังหวะนี้แนะนำให้เพื่อนจ่ายให้เดอะบอยนะครับเพราะว่าเดอะบอยเนี่ยไม่มีใครประกบนะครับส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ย4-1ยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วนะครับผม ก็พยายามทำชิ่งกันต่อไปการชิ่งบอลเนี่ยก็เป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะทุกคนจะชิ่งขึ้นหน้าลงกลางพักกลางหรือว่าขึ้นหน้าก็ได้ครับแต่ว่าจังหวะนี้เลือกที่จะขึ้นหน้านะครับผมแล้วก็จังหวะนี้เนี่ย เอ็มบัปเป้สามารถที่จะตัดยิงเองได้นะครับแต่ว่ามีตัวประกบอยู่แนะนำว่าจ่ายให้เมสซี่ดีกว่าครับแล้วก็เลี้ยงลายรอแบบนี้นะครับดึงจังหวะนิดนึงให้เมสซี่เติมหลังจากนั้นให้เมสซี่เข้ามาปั่นนะครับ แต่อันนี้ต้องอิงอาศัยว่าเพื่อนๆต้องมีตัวที่ปั่นดีๆนะครับถ้าจะให้ดึงแบบตัวที่2มาปั่นหรือว่ามายิงอะไรแบบนี้นะครับผม จังหวะนี้ก็เหมือนเดิมครับเขาจะมาเปิดครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ลักษณะเนี่ยคือมาเปิดบอลแน่นอนนะทุกคนพยายามอ่านคู่แข่งให้ออกแล้วก็เดาทางเขาด้วยว่าเขาเล่นแบบไหนนะผม บางคนก็จะเล่นแบบเปิดโขกทั้งเกมหนู ก็จะไม่มีอะไรออกริมเส้นแล้วก็เปิดโขกให้กองหน้าเลยแบบนี้นะครับอย่างจังหวะนี้ครับลูเมนิเก้หลุดมาแล้วยังไงดักไม่อยู่เลยครับฟานไดจังหวะนี้เหวอนิดนึงครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับถือว่ายังอยู่ในการครอบครองของเราในส่วนของการครองบอลนะครับมา จ่ายเข้ากลางครับ ขึ้นหน้ามาที่เดอะบอยเดอะบอยขึ้นหน้า ขึ้นหน้าไม่ได้ก็ลงกลางนะผมแต่ว่าจังหวะนี้โดนตัดไปก่อนครับชิ่งบอลยาวไปนิดหนึ่งมาจังหวะนี้ จ่ายให้เอ็มบัปเป้ได้ไหมจ่ายได้แต่ว่ามีตัวประกบนะครับจังหวะนี้เลือกที่จะให้โมดริชเข้าไปซัดแถว2เอาแบบนี้ครับแต่จังหวะนี้เสียดายที่แบบมันไม่ตรงกรอบนะทุกคน ก็ถ้ามีจังหวะที่แบบมีพื้นที่ในแถว2ที่แบบว่างๆหรือว่าพอ2ได้เนี่ยเพื่อนๆลองแตะนิดนึงแล้วก็ลองส่องดูนะครับผม ก็ในส่วนของครึ่งหลังนะครับทุกคนก็พยายามปรับแผนละกันถ้าเรายิงได้แล้ว1ลูกนะครับ การไต่ดิวิชั่นเนี่ยแนะนำว่า เราต้องรัดกุมด้วยเกมรับเราต้องดีด้วยนะครับยิงได้ก็จริงแต่ถ้าเกมรับเรารั่วเมื่อไหร่หรือว่าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยเราโดนตีเสมอแบบง่ายๆเลยนะทุกคนอันนี้พี่แนวก็จะเลือกปรับในส่วนของเกมรับลงมาแล้วก็ให้กองหน้าห้อยอยู่2ตัวนะผมแล้วก็ drop ในส่วนของเมสซี่ลงมาเป็นหน้าต่ำผมเพื่อที่จะเชื่อมกับเอ็มบัปเป้ได้อีกนั่นเองนะครับผม การชิงบอลเนี่ยผม การชิงบอลก็จะเป็นการต่อบอลแบบธรรมดานี่แหละนะครับผมต่อบอลปกตินะทุกคนแต่จะอาศัยในเรื่องของการ ต่อบอลเป็นสามเหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมก็ได้ทุกคนพยายามมองดูครับสังเกตเลยที่น่าจะต่อบอลเป็นสามเหลี่ยมตลอดนะผมเห็นไหม1 2 3 1 2 3เรื่อยๆนี่ผมตามจังหวะของบอลนะครับแต่พยายามอย่าแตะบอลยาวนะครับถ้าแตะบอลยาวเนี่ยก็คือเสียบอลเหมือนจังหวะเมื่อสักครู่นะครับผม เน้นย้ำว่าลองปล่อย speed ด้วยนะครับผม ในแต่ละจังหวะเนาะมาครับดักไปจังหวะนี้ เดี๋ยวยังเป็นบอลของคู่แข่งอยู่ฟิลโฟเดนลองกดดูลูกนี้ก็หลุดกรอบไปแล้วครับ ฟิลโฟเดนอีกครั้งหนึ่งมาตัดได้ครับจังหวะนี้ชิงบอลกันครับ ต่อบอลกันเหมือนเดิมครับออกข้างเข้ากลางเข้ากลางไหมไม่เข้า รอจังหวะดึงจังหวะแต่จังหวะนี้เนี่ยอาจจะโดนดักก่อนครับมาพักกลางครับพักกลางขึ้นหน้าขึ้นหน้าลองตัดปั่นดูครับถ้ามีจังหวะแบบนี้ก็ลองตัดปั่นดูนะทุกคนถ้ามีเมสซี่อยู่แดนหน้าหรือว่าตัวไหนก็ได้ที่ปั่นดีๆลองจ่ายยัดให้เขานะผมจากนั้นหักไปอีกทิศทางหนึ่งแล้วก็ให้เขาลองตัดยิงดูนะครับผม มาที่จังหวะนี้ครับเบลลิงแฮมให้มาที่เอ็มบัปเป้แล้วจังหวะนี้จูดเนี่ยยิงเองอาจจะไม่ดีนะทุกคนเพราะว่าโดนประกบจังหวะนี้แนะนำว่าให้จ่ายยัดให้เมสซี่เลยครับนี่แบบนี้ครับปึ๊บแตะครับแตะหนึ่งครั้งแล้วก็เห็นไหมมันจะโล่งเลยก็คือแตะซ้ายนั่นเองนะผมแตะซ้ายเพื่อที่จะ ดึงตัวประกบออกไปนะผมแล้วก็ปั่นนะผมจังหวะแบบนี้ก็อาจจะดูแบบธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่าสามารถที่จะนำมาเป็นประตูได้ผมในการชิงบอลหรือว่าการจ่ายบอลครองบอลนั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นสายที่แบบต่อบอลนะทุกคนก็ต่อบอลแบบใจเย็นนะครับผมสำหรับการเล่นแบบนี้ไม่ได้แบบพรวดพราดแบบยิงเอายิงเอานะทุกคนก็จะเน้นแบบค่อยๆทำเกมไปนะครับผม ก็ดูตามจังหวะนักเตะของเราว่านักเตะตัวไหนที่แบบว่างอยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับเราก็รอดักรอจ่ายนั่นเองนะครับผมเติมเกมตามจังหวะครับแมตช์นี้ จะเป็นประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมจ่ายไปนะครับผมตัวไหนว่างเราก็พยายามทำชิ่งกันแล้วก็แมตช์นี้ก็จบได้แบบชิวๆเหมือนกันนะครับแม้ว่าเขาจะมีตัวนักเตะที่แบบอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแบบพวก epic booster อะไรต่างๆเนาะแต่ว่าของเราเนี่ยก็มีอยู่พอประมาณนะครับแต่หลักๆเลยคือการเล่นของเรานั่นแหละนะครับไม่ว่าเราจะใช้นักเตะแบบไหนนะครับอยู่ที่ความชำนาญกับตัวนักเตะด้วยนะครับความเข้าใจกันของแผนของทีมแล้วก็ การเข้าใจเกมรุกของตัวเองว่าตัวเองเล่นแบบไหนนะครับผมเล่นต่อบอลสวยงามหรือว่าเล่นต่อบอลไปเรื่อยๆนะครับผมเคาะกันไปเรื่อยๆเอาจนคู่แข่ง นวดคู่แข่งจนแบบไปไม่เป็นอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้นะทุกคนอยู่ที่ว่าเราประยุกต์ใช้แล้วก็นำไปใช้ให้เกิดผลกับทีมของเรานั่นเองนะครับผมแบบนี้ก็ชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ครับตึงๆแต่ว่าชนะได้ครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม